โอเคครับผม เพื่อนๆคงเคยจะเจอปัญหาเกี่ยวกับiPhone นะครับที่ติด Find My iPhone On อยู่นะครับผมนี้เราจะมาบอกว่า เครื่องสามารถปลดล็อกได้นะครับ แล้วเราจะมาดูวิธีการ ทำ พร้อมๆกันทั้ง คอร์สนี้นะครับโอเค เริ่มแรกนะครับผม iCloud คืออะไร iCloud คือ Cloud ที่เป็นก้อนเมฆนะครับผมก็คือ Server ของมันนั่นเองครับผม แต่ว่าใช้ในชื่อของ iCloud นะครับผม ซึ่ง เลข IMEI เนี่ยของเครื่องโทรศัพท์ ทั้งสองเครื่องเนี่ย จะไปผูกกันอยู่ในบน iCloud เมื่อไหร่ที่ต่ออินเทอร์เน็ต มันจะถามหาอีเมล หรือและรหัสผ่านเพื่อให้ตรงกับข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์ของมัน นะครับผม การที่จะติดล็อกได้ก็ต่อเมื่อคุณรีเซ็ตเครื่องนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นมาดูเครื่องขวามือผม นะครับ เครื่องขวามือ เป็นเครื่องที่ยังไม่ได้รีเซ็ตนะครับผมเป็นเครื่องใช้งานได้ปกติ นะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติเข้าหน้า หลักได้นะครับ โอเค แบบนี้ นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องนี้มันติดล็อกอยู่หรือเปล่า นะครับผม เราก็ต้องเข้าไปดูที่ตรงนี้ครับ มาที่ setting ครับ แล้วก็ มาคำว่า iCloud ตรงนี้ครับผมตรงนี้ถ้ามี sign in อยู่ นะครับเห็นไหมเอ่ยโอเคเนี่ยจะเป็นชื่ออีเมลนะครับผม ของเจ้าของเดิม นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะไปเจอเครื่องมา หรืออาจจะลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับผม สามารถแก้ได้นะครับ มีหลายกรณีด้วยกันนะครับผม แต่โดยส่วนมากแล้วคนจะมาติดตรงนี้ครับหน้าจอ Hello นะครับผม จะขึ้น ให้ถามหา Wi-Fi นะครับพอกดถัดไป ดูนะ สายเน็ตผมจะไม่ค่อยดี รอสักครู่ ก็คือเครื่องมันจะ กำลังเชื่อมต่อไปที่ Server ของ Apple นะครับ เพื่อตรวจสอบเครื่องนี้ว่า มีตัวตนอยู่ไหมอะไรยังไงนะครับผม ซึ่งเขาจะดำเนินการเนี่ย ส่ง โค้ดมาที่มือถือของเราและให้เราใส่ตามนี้ นะครับผมจะขึ้นถามหา ID นะครับ ถามหา ID iPhone เครื่องนี้ เชื่อมต่ออยู่กับ Apple ID นี้ป้อน Apple ID p .@icloud.com นะครับผม และรหัสผ่านใช้ตั้งค่า iPhone เครื่องนี้นะครับผม ถ้าคนจำได้ก็ใส่ไปเครื่องก็จะ สามารถใช้งานได้ทันที นะครับผม แต่ถ้าไม่รู้ ทำยังไง <laughs> บาง คนชอบแบบไปซื้อเครื่องมา อย่าง ไปซื้อเครื่องมาแต่เราไม่รู้ว่า เครื่องนั้นติดล็อกอยู่หรือเปล่า นะครับผมพอไปซื้อเครื่องมาไอตอนซื้อเครื่องมามันใช้ได้อยู่แหละครับผมเป็นหน้าอย่างเงี้ย แล้วเราไม่รู้สำหรับคนที่ไม่รู้เราไปเผลอรีเซ็ต นะครับผม เข้าไปที่ทั่วไปนะครับผม รีเซ็ต เนี่ยครับ รีเซ็ตอุปกรณ์ค่าต่างๆทั้งหมด คนก็รีเซ็ตไปนึกว่าจะลบไว้ลบข้อมูลของ คนเก่าไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ พอรีเซ็ตไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมาขึ้นถามหน้านี้ทันทีเลย Hello นะครับผมสวัสดี อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ตัวนี้ไม่ได้รีเซ็ตเครื่องครับแต่เขาอัปเดต เครื่องมาครับผมอัปเดต iOS มาครับผมแล้วมาขึ้นหน้านี้แล้วเขาจำไม่ได้เขาไปซื้อร้านตู้มานะครับ ตรงนี้ นะโอเคเราจะมาเข้าบทเรียนกันว่าวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆกรณีต่างๆเราจะทำยังไง โอเค